กินอาหารบ้านๆนะคะหนึ่งเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง แกงเห็ดผอเห็ดไข่แซมบะปีร่วมกันค่ะ ปูหน้า อันนี้เอียงอะไรนี่เจียวแมงดาป่นเห็ดไข่ค่ะ
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซบค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวก็หนึ่งเห็ดค่ะ หนึ่งเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง มา ยายเราใส่ตู้ไว้ให้เมนูอันเห็ดค่ะมื้อนี้เมนูเห็ด แล้วก็แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่ทั้งนั้นค่ะ แซ่บ
ไปเฮ็ดของ
อันนี้แจ่วแมงดา มีเห็ดผอนำเลยค่ะ มุมไก่เนี่ยจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บ ก่อนอื่นนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบก็ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มักหลายให้กดไลค์กดแชร์ค่ะเปิดสาธารณะให้นำ แสงมันอาจสิบ่ค่อย ชัดปานใดเด้อค่ะ กลับมาบ้านอุปกรณ์เอามาบ่ครบปานใด ถ่ายแบบลูกทุ่งเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะ ป่นเห็ดไข่ เอ้ากินเถอะ หยอดผักใส่ค่ะสดๆจากต้น
แฟนคลับกัน
ไม่กินนึ่งเห็ดแล้วลูก อร่อยนะ ไม่เอาเกลือใส่
ใจวันจันทร์ว่าเข้ม
เอารสดีใส่เลยนะ
คือว่าจะฝากน้ำหนาท่านกัน
อืม
ชุ่ม
เจอมังดาพี่น้อง
นอกนั้นชุ่มนั้นเก็บเองเลย
แซ่บแบบ
เก็บที่หน้า
จู่ๆใส่น้ำมัน เอาจู่ๆให้แม่หน่อย
ย่างมมอน
ใบบักกอกครับพี่น้อง
ใบใบประกบใบเฮาจะดี
น้ำอ้อยค่ะคั้นสดๆ ไม่กินปูนาเหรอ ฮะเบิดก่อนแล้ว มันดีไหมเนี่ย ข้างยังวะ
ลงกะละมังไป
อืม ปูนี่ละ
อืม เอาสินั่น แต่ว่ามันขึ้นน้ำมัน
ไม่ต้องกินละ
มันขึ้นน้ำมัน กินน้ำมันมันขึ้น
เหม็นนะ
มันเก็บไปโดน
อ๋อเหม็น เสียละ
มันโดน
เอาออก
ต้องมาเดินอยู่ตองเป็นสามสอง
กลิ่นเน่า
มันต้องตู้เย็นสองประตูเหมือนของเราน่ะ
เสียละ
มาแล้วค่ะ นี่เหรอ แกงเห็ดเห็ดพอก็มีเลยพี่น้อง อืม อืม แกงเห็ดพอค่ะ เห็ดพออ่อนเห็ดพอยังก่อน
วันไหนก็พอฝ่ายด้วย
โอ้เสียงเขาเจ้าโซนดังค่ะ เขาเจ้าคุยกันข้างนอกแล้วค่ะไปเลยด่ากันเนี่ย เขาเจ้าโซกัน
ลูกหลานจะมากันนั่นกัน
ย่ายังเหรอยัง บอกสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทำไม
สวัสดีค่ะมาแซ่บ
สวัสดีค่ะ เอฟซี อืม เอิญเขาเจ้ากินข้าวแน่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ เก็บเบ็ดจะตู้ให้ลูกกันดอกเล็กแกงแซ่บ
คนน่ะ ย่าก็เก็บใส่ตู้ไว้พี่น้องลวกไว้ ตอนไม่ได้กินได้เนาะ
เป็นยังดี
ตัวเสร็จเลยมากิน
ยังดีคือเก่าอยู่ค่ะ
อร่อยไหมเอามากินน้ำอ้อยป่ะ ของอร่อยไม่กินเอาใส่ตู้เย็นแล้วยัง
ไม่ยากกว่านึงนะลืมแต่น้ำอ้อยนะลืม
เออเฮ้ยใส่ ให้ยาย
กินกับข้าวประจำเลยไอ้ยำเอาเหมือนกันสองขวด
ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใช่ก็ได้นี่ก็หรอก
อืม
ไม่แก้ว
ไม่มีหลอดแล้วครับเนี่ย หลอดเทไปแล้ว
ฮะอืม เทใส่นี่เลย
เอาแก้วเอาแก้วนะเอาแก้ว
เอ้ย
อืม
มันไม่หลอดเลย
ไม่ต้องเปิด
ถ้าเปิด
เปิดแล้ว
เขาเทใส่อย่างนี้เลย
เปิดแล้วยาย
เปิดกับฟ้าปิดเลยที่เรา
มันละลาย กินอย่างนั้นก่อน
หลอดกันอ่ะ
หลอดแล้วให้ลูก
ติ๊บเขา กินบ่ติ๊บนี่เลยคักแล้วเนาะค่ะ บ่สั่งก็ยากแล้วงานเนี่ย กินแบบบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะ มุมไก่ก็ค่อยอัน กินย่ามยุงเทพเนาะพี่น้องเนาะมาบ้านก็ทายแบบว่าบรรยากาศบ้านๆอยู่บ้านกินแนวใดจังซี่แม่พี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็กินจังซี่เนาะค่ะ พวกเขา แต่ว่าแกงเห็ดนี่มากมัก บ่ว่าเจ้าคือเว้าเป็นตะม่วน
สงกรานต์เนาะ
เด็กวัยรุ่นนะ
ผู้ใหญ่
ไม่ใช่นะก็จะตามคุยฉันอย่างบ้านนั้น
ไว้ไหน อยู่นะ กระติบข้าวเริ่มแบงเห็ด
หืม อะไรนะ
กระติบข้าวเธอบังเห็น
หืม มันอยู่คนละมุม
เห็นนี่
ฮะ
เราไล่ฉัน
ไม่บอก
เดี๋ยวก็กบก็จะบอกมีคนเข้า
ไปนอนน่ะครบเนาะ
สตังค์อะชอบชอบ เห็ดไข่
อันบ่ใส่ตู้มันก็เป็นอันจะติดหน่อย ยังซ้ำอยู่ถึง โอ้ยังเฮ็ดหลังหรอ ถ้าไปกินไงเดี๋ยวมันออก
น้ำเปรี้ยวในตู้ ไหนไหนอืม
เขาเอาไม่เป็นให้พี่เปียวให้หรอกไป
เสียหำลิงก็รอเลยไม่ได้ตู้กระป๋อง
อืม
นี่กระติกเนี่ยเลย น้ำ น้ำเปรี้ยวของเล็กอ่ะ อืม
กระติกแดง หน้าตู้เย็นอะ
ฝาแดง
เดี๋ยวก็ชนกล้อง เปิดหยิบให้น้องสิลูก โอ้ ขออนุญาตเหยียดขาให้ด้วยค่ะปวดขา
เฮ้ยตัวอะไร
ก็เคยเสียงดังค่ะ
ใหญ่อะ ใหญ่มากกิน
ไม่เคยเห็นมดแดง
ไปไปนั่งอยู่เสียงดังมันเข้าคลิปเนี่ย อืม แค่ผัวแหงมัน
หยุดเลย
<laughs> ไม่เห็นหรอก
เห็นเลย
หืม อืม
ไม่ตัวฝ่ายมันแข็ง
อืม
ไม่ตัวฝ่ายที่ซึ่งมันแข็ง ตัวฝ่ายที่กระบอก
มาเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ อันส่วนกี่เฮ็ดไข่ อืม มาแต่มีเสียง อย่าเขากล่องน้ำมันอาบมาให้เขาน้ำพี่น้อง ก็หน่อย โตกอกวน <laughs> ต้องคอยร้อยออกมาว่าตีเอฟซีว่า ช็อตผู้ชายเห็นอีกแล้วว่าจีพี่น้อง เล็กหน่อยเนาะค่ะเนาะไม่รู้จังหยัง
เออนมหกที่นั่น
เห็นน้องเฮ็ดมันก็สิว่าข้ามวนอย่างเงี้ยเนาะ ขอโทษขออภัยสำหรับคนบ่มักเล็กหน่อยด้วยค่ะเด้อ แต่ส่วนมากอะ มักเบิดเลยเนาะค่ะพี่เล็กหน่อย ว่าแม่นแกงเห็ดอันนี้อ้อมเห็ดมันมีน้ำ อ้อมเห็ดผอ
มันไหลเลยน้ำขังขึ้น
ตัว เนาะ
มันดูดน้ำเหรอ
อืม
แต่จะไม่ใช่น้ำไหลอย่าว่าน้ำไหล
พี่น้อง แกงเห็ดผอ มื้อนี้มันบ่ เปิดมันไงไหมพี่น้องอืม เห็ดผออืม อืม เห็นไหมวะ เอาอย่างไรไหมอ่ะ
จะปวด ยังแข็งแล้ว
ป่นเห็ดไข่ พี่น้อง อืม อืม เนาะ
อันน้อยยื้อเฮ็ดยา
อืม
เอาว่าพี่ข้างล่าง
อืม
เอาเอาถ้วยนี่
อืม
มันยุงลายนะรถ
เอาก่อนมา อืม
ยุงลายนะ
ให้ปอมันหลายเลยส่วนนี้
ยุงลายที่กัดเมื่อวาน
มันเป็นนางอยู่เนาะพูด
รถแห่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พูดเนาะ
ย่างดิ
เทศกาลเนาะ
ไอ้น้องกับข้าเจ้ากับไปแห่น่ะถวายอยู่จ้ะ
อืม นี่นะ
มีบวชมีตายคนนอนนอนเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก จบ มีคนเลยส่งไม่ใช่คือ
มันเป็นดอกบานไหมคะ อืม เฮ็ดไข่ทั้งนั้นเลยดิแม่นบ่
แม่
เฮ็ดไข่เบิดบ่ยาย
ขอไข่เบิด
อุ้ยเหียเสือลงมันเลยก็ แซ่บ อืม
น้องกันนั่นดีเด้อมึงแก ปานหาต้นนั้นเนี่ยงานนั้นมัน
ยุ่งก็หลายหลาย เอาละค่ะ พอหอมปากหอมคอนะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเราสิกินต่อ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะสำคัญเลยเด้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เต็มปากอยู่พี่น้อง ผู้ใดบ้านเนี่ยกดติดตามก็ฝากเลยเด้อค่ะเด้อกดติดตามให้ด้วยแน่เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ อัน โอ้ก็จะเป็นซัวแห้งเนาะซัวน้ำแข็งก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเขาเจ้าสิอยากนำเด้ มื้อนี้พ่อซ้ำนี่ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ถือว่าเป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เห็นมีคนติดใจเอ้กดติดตาม กดถึกใจมาคอมเมนต์มาบอกนำดีใจดีใจได้พี่น้องมาบอกนำดูดูในเด้อค่ะเด้อ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆว่าสั่นพระเจ้าว่า มื้อนี้พ่อจำเนียก่อนนะคะสิกินแกงเห็ดต่อค่ะพี่น้องแซ่บหลาย ขอเสียวจนอิ่มกับผู้สิยาวโพดสันเด้อ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะสวัสดีค่ะ พอกันไหมมือไหมเนาะพี่น้องอะมืออื่นพอกันไหมค่ะ เอามาอีกล่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยัง
สวัสดีค่ะ
อ่าน้ำผมไม่ได้เอาด้วยพี่น้องคักหลาย มวนคักมาบ้านยายเพิ่นว่าไปละค่ะบ๊ายบายพอกันไหมมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ